สังฆัง นะมามิ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ช้ากว่านี้ ช้ากว่านี้ ฟังให้มันชัดถ้อยชัดคำกว่านี้
พนมมือสวดมนต์ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ขอตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มีอารมณ์
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูปิ่นโตนะครับ อันนี้คือเด็กห้อง ป.4 เรานะครับ เป็นคณะกรรมการนักเรียนแล้วก็ประธาน มีน้องเหมยนะครับ น้องเฟิร์ส แล้วค่อยไปหาชื่อเอานะครับ ค่อยไปถามเอานะครับ ทักคอมเมนต์มา ใครสนใจตรงไหนนะครับ จะถามน้องเหมยนะครับ ในฐานะที่เป็นประธานนักเรียน น้องเหมยคิดยังไงกับการเป็นประธานนักเรียนครับ
มันบ่ดีค่ะ
ไม่ดีตรงไหนน้องเหมย
หนูบ่อยากเป็น
เอ้า เพื่อนเขาเลือกนะเหมย
ปวดคอ
ทำไมต้องปวดคอ เป็นประธานปวดคอไง
ปวดแขน เมื่อย
เอา เป็นประธานนักเรียนใช้เสียงบ่
มันเมื่อยค่ะ
เอา เพื่อนเขาเลือกเหรอแม่เหมย เอา เพื่อนเขาเลือกให้เป็นประธานนักเรียนเหรอแม่
เอา เขาบ่เชื่อฟังหนู
เอา เหตุผลทำไมไม่เชื่อฟัง
บ่รู้ค่ะ เขาเลือกมาแล้วเขาก็บ่เชื่อฟังหนู
โอ้ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ โรงเรียนเราก็เชื่อฟังน้องเหมยเลยนะครับ มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เราปกครองไหม
เดี๋ยวฟังหนูนี่
โอ้ย นี่คือความอึดอัดตื้นตันใจนะครับ ของน้องเหมย
นี่บ่ค่ะ